เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดที่สแกนหน้าไม่ผ่านจะต้องทำอย่างไรนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังได้เผยถึงความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ หรือผู้ที่ผ่านเกณฑ์นั่นเองนะคะ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จกว่า สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อมูลล่าสุดในวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ มีจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ล่าสุดกระทรวงการคลังแนะนำว่ายังคงสามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนได้ตามวันและเวลาที่หน่วยงานกำหนดนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทยออมสินธกส โดยหากยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้สำเร็จ ภายใน ยี่สิบหก เมษายนนี้ ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ สำหรับการยืนยันตัวตนของผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์แบบสมาร์ทการ์ดนะคะ และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการ หากภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงินโอนเข้าบัญชีในอนาคต ส่วนผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สำเร็จนะคะ เนื่องจากการตรวจสอบสถานะบัตรประจำตัวประชาชนไม่ผ่าน กรณีนี้ขอให้ผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จตรวจสอบ และขอแก้ไขข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และหากตรวจสอบและแก้ไขสถานะบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ให้รีบดำเนินการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรณียืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุด สแกนใบหน้าไม่ผ่านต้องทำอย่างไร และอีกหนึ่งปัญหาที่ควบคู่มากับปัญหาเรื่องบัตรประชาชนนะคะ ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จอาจเกิดจากกรณีเปรียบเทียบใบหน้าไม่ผ่าน ซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่าน ซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จกรณีเปรียบเทียบใบหน้า หรือสแกนใบหน้าไม่ผ่าน ขอให้ติดต่อธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนตามขั้นตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ หากยืนยันตัวตนสำเร็จภายใน ยี่สิบหก เมษายนนี้ รอบต่อไปที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ